พี่กอชอบลิงใช่ค่ะพี่กอชอบลิงมากไม่ก่อนเมื่อก่อนจะหนูจะเมาให้ฟังพี่กอชอบให้หนูทำท่าลิงให้ดู บอกว่ายูยูลองทำท่าลิงสิ
ผมมีวิดีโอด้วยนะ
เฮ้ย
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อย่า เหมือนไม่ได้อะไรหรอกค่ะเหมือนช่วงนั้นมันโควิดแล้วก็ อ่าพวกฟิตเนสอะไรเงี้ยเขาจะปิดเนาะแล้วก็เลยไปออกกำลังกายโดยการไปเดินสวนไปที่ที่มันแบบปลอดโปร่งอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเดินเดินแล้วเสร็จก็
อืม
เหงาเหงาแล้วพี่กอก็บอกว่าลอง cover ทำท่าลิงให้ดูหน่อย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อพี่กอชอบลิงนั่นเอง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่ใช่
แล้วลิชชี่ก็ทำใช่ค่ะหนู หนูก็ตามใจเขาหมดเลยค่ะ
<laughs> ไม่ก็ลองดูลองดู
เขาอยากให้เป็นลิงก็ต้อง
ก็อยู่บอกอยู่ทำได้
เขาอยากให้เป็นลิงก็ต้องเป็นเขาอยากให้เป็นหมาก็ต้องเป็นเขาอยากให้เป็นเป็นอะไรอีกอะเป็นหมูก็ต้องเป็น
เป็นหมู